สวัสดีครับ Nongchan Studio ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาปลูกหญ้าครับพี่น้องปลูกหญ้าจัดสวนอ่าภายในบ้านนี่นะครับ อันนี้เป็นหญ้ามาเลครับพี่น้องหญ้ามาเลใบใหญ่ส่วนตัวนี้ เป็นหญ้านวลน้อยเนาะหญ้านวลน้อยครับนี่นะครับจะใช้พื้นที่แถวหน้าบ้านครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปลูกครับต้องเชื่อผมครับเพราะว่าผมเป็นพ่อเกษตรนะครับ
ผอผอเกษตรวะครับ
เออพ่อเกษตรครับผม
ผอเกษตรนะครับเนาะ
ถ้าพี่น้องไปปลูกหญ้าเบิ่งครับ
ครับ
ไปไปกันเลยครับ
โอ้ครับเอ่อพี่น้องก็สิสงสัยนะครับเนาะว่าโอ้นายเอเพิ่นคือได้เป็นผอเกษตรนะครับเนาะ
ก่อนเราจะปลูกเราต้องปรับพื้นที่ให้มันลาดบนพี่น้อง
อืม ครับ
ขี้หิน
ครับอืม
ไอหัวหญ้าเกาออกครับเห็นมันเรียบไปเลยครับพี่น้องให้มันเหลืออยู่นี่ปรับพื้นที่ให้มันเสมอกัน
นะครับ ต้องเชื่อเพิ่นเด้ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผอเกษตรครับเมียเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เกษตรจังหวัดครับพี่น้อง
นะครับเดี๋ยวตอนปลูกจะไปเบิ่งครับพี่น้อง
โอเคครับ
จะไปเบิ่งกันอีกรอบนึงครับนี่มาเบิ่งวิธีการลงหญ้าเนาะบัดนี้เนาะการปลูกหญ้าได้บัดนี้ ว่าเฮาสิปลูกแนวใดเนาะหญ้านี่มันมีอยู่สามส่วนครับเราต้องค่อยๆขี่ออกอ่าเพราะว่ามันเป็นแผ่นเดียวกันครับพี่น้องคนปลูกนี่ห่วยมาจากสหรัฐอเมริกาบัดนี้มาจากรัฐเท็กซัสบัดนี้นี่มาปลูกหญ้าโดยเฉพาะครับ
ขี่บังไฟมาครับพี่น้องครับ
นี่ นี่ครับนี่นี่นี่
ไอ้เบิร์ดเอายาจากหมองไหนเหรอ
ต้องค่อยๆใส่ให้มันเต็มพื้นที่ครับนี่พื้นที่เข้ากับเกียร์ไปเรียบร้อยครับนี่ยาวไปหอด
เอาไม่จากรถวะ
เอ้ยค่อยๆจับได้แหววเบิ่ง
ปูน อ่าหุ้มน้ำลงครับบัดนี้ให้หาก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ติดขาด
ให้หากมันอันนั้นอ่าค่อยๆครับจะเปิดค่อยๆอ่าค่อยๆปูครับกับกรณีเดียวกันครับปูกระเบื้องเลยพี่น้องแบบเดียวกันเลยครับปูกระเบื้องนี่อันนี้แต่มันเป็นหญ้า
อย่ามันขาด อืม
อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ไอ้เบิร์ดแบบนี้
ค่อยๆจับค่อยๆ
ต่อไปครับพี่น้องครับคันหักมันจมมันก็ติดเร็วได้ครับพี่น้องนี่แบบนี้ การปลูกหญ้านี่มีหลายวิธีครับพี่น้อง จากที่การศึกษามาเนาะมีหลายวิธี มีแบบการตัดแบ่งเป็นกระจุกก็มี ตัวนั้นมันสิเป็นนั่นติดเร็วครับพี่น้องมันแพร่เนี่ยมันใส่เวลาดนเนาะแบบนี้ท่านใจเจ้าของบ้านหลายกว่าครับนี่นั่น
จะเปิดว่าเป็นการปลูกหญ้าแบบคนรวยครับพี่น้อง
อันนี้เป็นการปลูกหญ้าแบบคนรวยครับ ใส่เบิดผืนเลยครับพี่น้อง
นี่ครับนี่ผู้บอกว่าเป็นการปลูกหญ้าแบบคนรวยครับเจ้าของเงิน
เออ แต่ว่าถ้าปลูกแบบประหยัดนี่ก็คือจะแบ่งเป็นกระจุกกระจุกแล้วก็เป็นแบ่งเป็นช่องเป็นช่องสลับตามมาฮอตเนาะพี่น้องเนาะ
ครับนั่น ไปเบิ่งเจ้าของเงินนะครับเจ้าของเงินฉีดน้ำเนี่ยครับ
เออ นี่ครับนี่เจ้าของบ้านครับนี่
เป็นการปลูกหญ้าแบบคนรวยป่ะครับ
<laughs> ครับ <laughs> อ่านี่ครับผมเอา ตัวนี้เหมาะสำหรับ
ผู้ที่ท่าน
ผู้ที่
ไทย
ทุน หลายจักหน่อยครับพี่น้องปูแบบนี้ ได้ผลเร็วพร้อมครับติดเร็วภายในหนึ่งอาทิตย์ครับ อ่าเดี๋ยว ช่วงบ่ายเนาะพี่น้องตัวนั้นจะเป็นมาเลเซียเอ้ยหญ้ามาเลเนาะตัวนั้นเดี๋ยว
มาเลยมา
เออหญ้ามาเลเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งกันครับว่า แต่ว่าเขาต้องหารถไถก่อนหามาปั้นดิน ครับผมสำหรับ นวลน้อยก็ คงจะเสร็จภารกิจไปแล้วครับนี่เต็มพื้นที่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวปลูกหญ้ามาเลยังมาติดตามนะครับพี่น้อง การที่จะปลูกหญ้าในพื้นที่กว้างๆเป็นไร่แบบนี้เนาะเขาต้องใส่เครื่องทุ่นแรงครับ เอาโรตารี่ปั่นก่อนพี่น้องปั่นหน้าดินครับ จังปลูกง่ายเนาะพี่น้องเนาะ พอเขาพรวนหน้าดิน ให้มันละเอียดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เอาทรายมามาลงครับบัดนี้ เอาทรายมาโปะหน้าครับบัดนี้ เอาทรายโปะให้มันเสมอเสมอกันบัดนี้ก็จัง เอาหญ้ามา ปูครับพี่น้อง นะครับ พรวนรอบแรกได้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเอาทรายลงครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับบัดนี้ช่วงบ่ายเนาะ สิเป็นอีกหญ้าประเภทหนึ่งบัดนี้ ตอนบ่ายประมาณบ่ายสามครับพี่น้อง หญ้ามาเลได้ลงสู่สนามแล้วครับ หญ้ามาเลนี่ใบใหญ่หนาครับพี่น้องนี่ เออ ที่แตกต่างกับนวลน้อยอยู่พอดีฝั่งนี้นวลน้อยมันหมดแล้วเนาะก็เลยเอา มาเล ใส่อีกฝั่งหนึ่งครับนี่ ได้รถไถครับ ได้รถไถมาไถเปิดหน้าดินให้เนาะ ดินจากลมเนี่ยพี่น้องนี่โอ้ยดินลมขนาด นี่นะครับเดี๋ยว
เอ๊ะเมื่อกี้
จังมารีวิวตอน ปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอน ปลูกแล้วจะมารีวิวกันครับ
แอมมาเลย มาเริ่มมาแต่ละอย่าง
ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ ทีมงานเฮายัง สู่บ่ถอยครับพี่น้องตอนนี้เวลาจะเท่าไหร่ล่ะสี่สองทุ่มแล้วเนาะ โอ้ยชัดแน่ครับพี่น้อง หญ้ามาเลย์ครับ เอาจนแล้วครับพี่น้อง ขึ้นนี่ บ่แล้วบ่เลิกว่าท่าน เป็นบ่แอม
ทีมงานน้องจาน หรือทีมงานฝ่าสางครับ <laughs> เอาจนฝ่าสาง เมื่อนี้เดี๋ยวพอโฮมครับ มาซอย โอ้ครับพุ่นนะ คักอีหลีครับ จนมืดจนค่ำครับพี่น้อง โอ้ยโผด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 แล้ว สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับโผดนะ โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดยอดอีหลีเลยครับผมทีมงานนี่ ฝากน้ำครับผม ทีมงานน้องจานครับ